สวัสดีครับมาพบกันวัดฮะตอนสายๆนะครับวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่เราเข้ามาปอกอ้อยด้วยแล้วก็จะตัดพันธุ์ส่งลูกค้าด้วยนะครับ เป็นพันธุ์อ้อยสิงคโปร์โบราณนะครับข้อตาละหนึ่งบาทนะครับท่อนละสองบาทนะครับ นะครับก็จะประมาณนี้นะครับ นะครับอ้อยสิงคโปร์โบราณนะครับดูวิธีการดูง่ายๆนะครับ เหนือตานะครับจะมีจะมีร่องนะครับจะมีร่องนะครับ เหนือตาจะมีร่องเห็นไหมครับ นะฮะ จุดนี้ท่อนพันธุ์จัดว่าสวยนะครับจัดว่าสวย เพราะลำลำค่อนข้างที่จะ สมบูรณ์นะครับลำค่อนข้างที่จะสมบูรณ์นะครับ ก็ มีเยอะนะครับมีเยอะมีเยอะ มีเยอะอยู่นะครับ ข้อตาละหนึ่งบาทนะครับท่อนละสองบาทนะครับไม่ว่าจะเป็นสุพรรณบุรีห้าสิบ นะครับหรือสิงคโปร์นะครับราคาเดียวกันนะครับข้อตาละหนึ่งบาทนะครับ ก็ถ้าเกิดสนใจนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรแล้วก็ ไอ ดี ไลน์ ไว้ให้มันเป็นเบอร์เดียวกันนะครับเพื่อนๆมันเป็นเบอร์เดียวกันนะฮะ นะครับถ้าใครสนใจก็วันนี้นะครับตัดจะตัดเลยนะครับแล้วก็จะไปส่งพรุ่งนี้นะครับจะไปส่งพรุ่งนี้นะครับวันจันทร์นะฮะก็มีเยอะนะครับ นะฮะ ก็ลำก็พอประมาณนะครับ ลำก็พอประมาณนะครับ ถ้าเกิดสนใจนะครับก็ ทัก ไอ ดี ไลน์มาได้เลยหรือโทรเบอร์มาได้เลยนะครับ หรือจะแอดไลน์มาแล้วก็โทรวิดีโอเปิดกล้องได้นะครับ นะครับ นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ จะประมาณนี้นู่นก็อีกร่องหนึ่งนะครับ เป็นท่อนพันธุ์สิงคโปร์นะครับนะครับโอเคครับผมคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับสนใจก็โทรเข้ามาเลยครับสวัสดีครับ